ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ D segment ที่ได้รับความนิยมมากๆรุ่นหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยรุ่นนี้ราคาหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท แต่ตอนนี้ราคาลงมาล้านกว่าบาทแล้วนะครับ ดังนั้นนะอย่าพลาดชมคลิปนี้ให้จบ และจะรู้ว่าออปชั่นมันจัดเต็มจริงๆ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถบ้านที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย นั่นก็คือเจ้าตัว Honda Accord สองจุดสี่ EL ปี สองพันสิบสี่ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครมีเงินสดซื้อเนี่ยไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครต้องการผ่อนเนี่ยก็เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หมื่น กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจเนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง งวดด้วย รถที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับคือ Honda Accord โฉม G9 ซึ่งโฉมนี้นะจะเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เพราะตอนเปิดตัวเนี่ยยอดขายแซงคู่แข่งอย่าง Toyota Camry กับ Nissan Teana ไปเลย ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector Lens พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยกระจังหน้าดูสวยงามมากๆ ดีไซน์ด้านข้างดีไซน์ด้านหน้าดูหรูหราสมฐานะของผู้บริหารเลยจริงๆ ตัวล้อนะจะเป็นล้ออัลลอยนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วลาย สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาได้ดูสวยงามดูเข้ากับรถคันนี้มากๆ ล้ออันนี้นะจะเป็นล้อที่มาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ไปแต่งมาใดๆทั้งสิ้น ด้านหลังเองนะก็ดีไซน์ออกมาได้สวยอย่างที่เคยบอกไปนะครับ รถในสมัยก่อนเนี่ย ห้าหก ปีที่แล้วเวลาเขาจะทำให้ดูหรูหราก็จะมีลายโครเมียมตกแต่งมานะ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยลายโครเมียมก็จะลดน้อยลงไปนะครับ แต่รถคันนี้ก็ยังดูสวยงามแล้วก็ดูเท่ในสายตาผมอยู่นะครับ แม้ว่าตัวถังของเขาเนี่ยอาจจะดูเล็กกว่ารุ่น จี สิบ ก็ตาม ด้านหลังนะครับก็สามารถที่จะจุของได้นะ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะรุ่นนี้คือรุ่น D segment ไม่ใช่ C หรือว่า B หรือ A นะครับ เป็นรุ่น D segment ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ของตัว Honda นั่นเองนะครับ ดีไซน์ภายในต้องบอกเลยว่าดูสวยงามมากๆ มีลายไม้ตกแต่งมาอย่างดีนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังที่มีก้านที่เป็นไม้ด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ซึ่งออกแบบมาได้ดูสวยงาม เป็นพวงมาลัยที่สามารถดูข้อมูลที่หน้าจอนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ดูได้ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ รอยฉีกรอยขาดไม่มีเลยนะ อาจจะมีรอยข่วนบ้างแน่นอนครับ รถมือสองก็ต้องผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยบ่งบอกว่ารถคันนี้วิ่งไมล์มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยก็จะผสมกับความคลาสสิกกับดิจิตอลนะครับเข้าไปด้วยกันก็ออกแบบมาได้ดูสวยงามมากๆนะครับ ลายไม้ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ดูแก่เลยนะ เป็นลายไม้ที่ดูทันสมัยแม้จะเวลาผ่านมาแล้ว หกเจ็ด ปีก็ตามนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปุ่มต่างๆอยู่ในสภาพที่ดี แม้ว่าจะผ่านมานานแล้ว แต่เขาก็ดูแลงานมาให้ดีมากๆ เต็นท์นี้ผมบอกเลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าเขาเป็นเต็นท์หนึ่งที่สภาพรถการเก็บงานของเขาสวย แล้วก็มีการรับประกันหลังการขาย ซื้อสดก็ไม่มีแวตด้วย ซึ่งผมคิดว่าเป็นเต็นท์ที่ได้รับความ นิยมเต็นท์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีด ซึ่งเป็นเกียร์แบบออโต้นะครับ ไม่ได้เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที ซึ่งอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบเกียร์ ซี วี ที ก็ได้ เพราะเกียร์ ซี วี ที มันอาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับ สภาพภายในนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้มากๆ ไม่ต้องไปเก็บงานใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ ตัวคอนโซลเองก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวไม้ลายไม้ต่างๆ ก็ไม่ได้แตก หรือว่าไม่ได้มีรอยแกะรอยแงะใดๆของสภาพของคอนโซลนะครับ ตัวปุ่มต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ เรามาดูสเปคของรถยนต์คันนี้กันนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ถังน้ำมันความจุได้ที่ หกสิบห้า ลิตร และขนาดล้ออยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ระบบด้านหน้านะจะเป็นระบบดิสเบรก ด้านหลังเป็นดิสเบรก การสั่นสะเทือนด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link นะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบสี่ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตด้วย ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะผ่อน ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาท แล้วก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง งวด สภาพภายในของรถเนี่ยเรียกได้ว่าสวยงามมากๆ ใครอยากที่จะดูรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ สเปครถหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ซึ่งเขารีวิวโดย Headlight Max นะครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่ละเอียดมากๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถคันนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง พวกเรารถดีอยากขายยินดีให้บริการนะครับ และถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะ ก็รบกวนนะครับ กดให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอคลิปดีๆ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์รถมือสองแบบนี้นะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะสำหรับวันนี้ผมอู่รถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี